ผมผมเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับ คือผม ผมเข้าใจได้นะครับนะว่า หนึ่งข้อแรกนะครับนะ เอ่อ ที่ผมดูเนี่ย ในหมายค้นเนี่ยนั้นไม่มีชื่อของผม นะครับนะเพราะฉะนั้น การขอหมายค้นเนี่ยนะ เป็นการขอค้นเป็นการขอหมายค้นโดย ไปหลอกศาล นะครับ นะเป็นการขอหมายค้นโดยไม่สุจริตนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าการขอหมายค้นในครั้งนี้เนี่ย นะเป็นการขอหมายค้นเนี่ย เอ่อเพียงแค่ บ้านเลขที่เท่าไหร่ นะแต่ไม่ได้บอกศาลว่าเป็นบ้านผม ทั้งที่ตำรวจทั้งหมดก็รู้ว่าบ้านหลังนี้ผมเนี่ยอยู่บ้านหลังนี้ ใครก็รู้นะครับ นะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการไปหลอกศาลนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับคือจะค้นบ้านผมเนี่ยผมก็ให้ค้นหมดนะครับแต่เพียงแต่ว่าขอให้มีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะฮะเข้ามาค้น นะครับเมื่อเช้าค้นก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายอะไรทั้งสิ้นนะครับ นะเพราะฉะนั้นผมต้องเรียกว่าการจะค้นบ้านนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ยมันต้องมีพยานหลักฐานมันต้องมีเส้นเงิน นะครับวันนี้มันไม่มีเส้นเงินไปถึงผมสักเส้นหนึ่ง นะแต่ ไปขอหมายศาลนะครับอ ขอหมายศาลเพื่อจะค้นบ้านผม นะครับนะโดยไม่ได้บอกศาลว่าเป็นบ้านผม นะครับอันนี้คืออันดับแรกนะครับ นะเพราะฉะนั้นวันนี้ ในส่วนการดำเนินการทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่ดำเนินคดีทั้งหมดนะครับนะ ก็ไม่เป็นไรครับก็ ผมอาจจะทำคดีเยอะนะครับอาจจะกระทบกระทั่งหลายส่วนคดีกำนันนกก็ตามคดีหนึ่งร้อยสี่สิบล้านก็ตามนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้มันก็ต้องรับแรงกระแทกในแบบนี้นะครับส่วน ในส่วนตำรวจทั้งหมดนะที่ถูกออกหมายจับไปก็เป็นลูกน้องผมทั้งหมดนะครับนะ ก็ในลูกน้องเนี่ยนะครับก็ต้องไปดูเส้นเงินของลูกน้องนะว่าคุณเนี่ย ไปเกี่ยวกับการพนันออนไลน์จริงหรือเปล่า นะ ลูกน้องใครคนนั้นก็ต้องไปพิสูจน์เอา นะครับถ้าลูกน้องทำผิดนะคือผมเนี่ยยังไปจับ ตำรวจทั้งประเทศได้ ถ้าลูกน้องทำผิดก็มันก็ต้องจับ ก็ต้องรับสภาพ นะครับนะทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน
มองยังไงคะลูกน้องคนสนิทถูกจับเกือบหมดเลย
ก็ เเขาบอกว่ามีไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนันเพราะฉะนั้นลูกน้องก็ต้องไป อธิบายให้ได้ว่าเกี่ยวข้องเว็บพนันเกี่ยวหรือเปล่าเส้นเงินมันเกี่ยวหรือเปล่านะครับนะแต่นี้ผมก็มองว่าอย่างนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ มันก็ไม่เกินเรื่องการเมืองในตรนะครับนะ นะเพราะฉะนั้นผมก็ต้องเรียนว่า วันนี้ก็ไม่เป็นไรก็ลูกน้องทั้งหมดโดนก็ต้องโดนนะครับแต่เราก็ต้องต้อง ต้องเชื่อมั่นลูกน้องนะครับเพราะลูกน้องเหล่านี้เป็นชุดทำงานแหละนะครับนะเพราะฉะนั้น เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมนะเหมือนกันนะครับแต่ถ้า สืบสวนสอบสวนถ้า ไซเบอร์หรือ พี ซี ซี เขาพบว่ามันมีเส้นเงินที่เกี่ยวพันกับ เว็บพนันจริงนะครับผิดจริงผิดจริงก็ต้องดำเนินคดีอาญา นะครับนะมันมันก็ต้องว่าไปมันต้องแยกส่วนลูกน้องคนไหนถ้าผิดผมไม่ปกป้องหรอกครับ นะแต่ผมจะไปรู้เขาทั้งหมดเป็นไปไม่ได้นะแต่อันดับแรกอันดับแรกก็คือว่า ไม่มีเส้นเงินเส้นไหนสักเส้นที่มาถึงผม นะครับเพราะผมไม่เคยรับเรื่องเว็บพนัน นะแล้วผมมีแต่ปราบผู้นี้นะครับนะแต่ว่าวันนี้การค้นบ้านผมไม่เป็นไรมีหมายค้นผมต้องเปิดตามคำสั่งศาลนะครับนะแต่ว่า ผมจะเรียนก่อนว่าการขอหมายค้นวันนี้เป็นการขอหมายค้น โดยไม่ปกติ นะเพราะไม่ได้บอกศาลว่าเป็นหมายค้น ค้นพลเอกสุรเชษฐ์ นะทั้งที่ผมก็อยู่บ้านนี้มาตลอด
มีการบอกว่าตรวจสอบว่าทะเบียนบ้านหลังที่ไปตรวจค้นนะคะเป็นชื่อของพลเรือนเขาก็เลยแบบไม่รู้เลยว่า
ก็เป็นญาติผมนะอ่าก็เป็นญาติผมแต่ถามว่า คุณไม่บอกศาลนะว่าค้นบ้านบ้านผมใครก็รู้ว่าเป็นบ้านผม ชุดทำงานก็ต้องรู้ว่าเป็นบ้านผมไม่มีใครรู้ว่าเป็นบ้านผมอยู่นี้
ถือว่าไม่ให้เกรดกันไหมครับอย่างนี้
เออ มันก็ไม่มันก็ไม่โปร่งใสนะครับนะคือแต่แต่ค้นแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับค้นก็ผมให้ค้นหมดทั้งสี่หลัง
หมายถึงว่าในหมายค้นนะคะไม่ได้ระบุเหตุผลในการขอเข้าค้นหรอคะว่าค้นเพราะว่าเกี่ยวข้องกับอะไรอะค่ะบิ๊กโจ๊ก
ก็เอ่อ คือที่เขาบอกว่าค้นเพื่อพบสิ่งผิดกฎหมายนะครับแต่ว่าหลักการขอหมายค้นเนี่ยผมต้องอธิบายว่าถ้าจะค้นบ้านผมมันต้องบอกศาลว่าเป็นบ้านของพลเอกสุรเชษฐ์ถูกไหมครับแต่นี้ศาลเขาก็ไม่รู้ ท่านไปถามศาลได้เลยศาลเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นบ้านผม นะครับนะผมถามว่าการจะค้นบ้านรองผบตรเนี่ยมันมีพยานหลักฐานเพียงแค่นี้มันค้นได้หรือเปล่าล่ะ ถูกไหมวันนี้ยังไม่มีความผิดเกี่ยวกับผมเลย จะมาค้นบ้านผมอยู่ๆไม่งั้นก็ไปค้นบ้านใครเขาก็ได้ถูกไหมครับนะ
ครับบ้านทั้งห้าหลังเป็นชื่อของของท่านเลยไหมครับหรือว่า
เพราะ เออเป็นชื่อชื่อสี่หลังเป็นเป็นเป็นชื่อญาติผมเอง
ครับ
นะก็มีพ่อผมอยู่หลังหนึ่งนะครับเออผมอยู่แล้วก็ลูกน้องเออเก็บของนะครับนะเพราะฉะนั้น
ท่านการเข้าค้นมันต้องมีคำสั่ง ท่านทราบหรือยังว่าใครเป็นคนสั่งให้เข้าค้น
ก็วันนี้ท่านเชื่อไหมว่าไม่หาคนสั่งไม่ได้ นะครับหาคนสั่งไม่ได้แต่ไม่เป็นไรคือเรื่องนี้ใครทำต้องรับผิดชอบนะก็ทราบอยู่แล้วว่านิสัยผมผมเป็นนักสู้อยู่แล้วนะครับนะ
บิ๊กโจ๊กครับที่บอกว่าที่บอกว่าเป็นการเมืองทางตรเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องที่จะมีกำลังจะแต่งตั้งผบตรไหมฮะ
ครับ อันนี้ผมไม่ตอบแต่ท่านก็ไปดูแล้วกันว่าเร็วๆนี้มันจะมีเรื่องอะไรนะครับนะผมขอไม่ตอบแล้วก็คือก็ยอมรับอะครับว่าผมทำคดีเยอะนะครับคดีแต่ละคดีมันก็ไปเกี่ยวพันกับตำรวจเยอะนะครับนะเส้นทางการเงินมันก็ไปเกี่ยวพันกับตำรวจเยอะนะครับก็กำลังจะมีการออกหมายจับตำรวจอีกหลายคนนะครับมีการเเข้าค้นอีกหลายส่วนมันก็ธรรมชาตินะครับมันก็ต้องต้องรับแรงกดดันแบบนี้แต่ถามว่าถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำ นะครับ
วันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยใช่ไหมครับว่าตำรวจมีความขัดแย้งกันภายในจริงๆ
ก็ผมก็บอกว่ามันเป็นการเมืองภายในตรนะครับเอาท่านท่านเชื่อไหมว่าวันนี้จะค้นบ้านรองผบได้โดยที่ไม่มีความผิด อ่าผมผมให้ท่านดูอย่างนี้ก่อน
แผลนี้มันจะทำให้บาดลึกไปถึงใจของท่านเองไหมครับ ว่าจะต้องมีการเช็คบิลกันในอนาคต
ผมผมไม่ได้เช็คบิลหรอกแต่ผมก็ต้องต่อสู้ไปตามกระบวนการของกฎหมายนะครับนะผมก็ต้องต่อสู้ไปตามสิทธิ์นะครับนะเออนะครับผมผมก็ต้องว่าไปตามกระบวนการใครใครใครค้นบ้านผมโดยมิชอบผมก็ต้องดำเนินคดีอาญานะถ้าชอบก็ไม่เป็นไร นะใครไปขอหมายเอ่อแล้วไปหลอกศาลก็ต้องไปดูว่าเอ่อทำโดยสุจริตหรือเปล่าไม่เชื่อท่านลองไปถามศาลดินะว่าเขารู้ไหมว่าเป็นบ้านพลเอกสุเชษฐ์ศาลก็ไม่รู้เลย นะครับนะเพราะฉะนั้นการจะค้นบ้านผมเนี่ยนะก็เพื่อจุดประสงค์เพื่อค้น ค้นบ้านของพลเอกสุเชษฐ์แต่ไม่ใช่ค้นบ้านเลขที่นี้ แล้วก็ต่อมาก็ออกไปแถลงว่าเฮ้ยมี ผมเกี่ยวข้องกับเว็บถูกไหมครับอย่างนี้มันจะเป็นธรรมที่ไหนนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้มันก็เป็นการการดิสเครดิตนะครับนะการทำให้ผมเสียชื่อแต่ไม่เป็นไรก็ไม่ได้บั่นทอนการการทำงานนะครับเพราะผมก็ทำงานอยู่แล้วปกติวันนี้ก็ออกมาทำงานปกติถามว่าเอ่อเรื่องนี้เจอมาเยอะแล้วนะครับนะ
ส่วนลูกน้อง
เจอ
ดิสเครดิตดิสเครดิตท่านในตำแหน่งเอ่อว่าที่ตำแหน่งผบตรหรือเปล่าคะ
ครับลูกน้องที่ครับ
คือต้องเรียกว่าผมเนี่ยทำงานเยอะนะครับนะก็มันก็จะไปเกี่ยวพันกับคนหลายคนนะครับนะเออนะครับมันก็แน่นอนนะครับมันก็ไปไปขัดผลประโยชน์คนหลายส่วนอ่าอันนี้ต้องพูดกันตรงกันนะครับนะเอ่อแต่ว่าเอ่อส่วนลูกน้องถูกจับนะเอ่อเราก็ต้องต้องดูแลเขานะแต่ว่าส่วนความผิดลูกน้องลูกน้องแต่ละคนก็ต้องไปแสดงความบริสุทธิ์ใจคือถ้าลูกน้องแสดงความบริสุทธิ์แล้วผ่านได้นะก็จบถูกไหมครับนะคดีอาญามันก็จบ
ท่านครับมองมองว่าคดีนี้ท่านเคยทำคดีอื่นที่เคยจับลูกน้องคนอื่นมาบ้างแล้วท่านโดนเหมือนกันเป็นการเอาคืนไหมครับ
แต่ถ้าครับ ไม่มีการเอาคืนทั้งสิ้นอย่างนี้หรือคือหมายว่าอันไหนที่ทำถูกเราก็ต้องว่าไปแต่ไหนทำผิดก็ต้องฟ้องกลับถูกไหมครับใช่ไหมฮะอ่านะครับ
เห็นทางผู้การชนเขาก็เตรียมที่จะฟ้องกลับ บิ๊กโจ๊กอยู่ตอนนี้
คือก็ฟ้องได้หมดนะครับนะแต่มันก็ต้องคือต้องเข้าใจว่าเราไปทำหน้าที่แบบนี้นะครับเราไปทำงานแบบนี้ถามว่ามีใครบ้างจับตำรวจจับข้าราชการมันไม่มีนะเพราะว่าอย่าลืมเราไปจับเขาถึงรู้กฎหมายมากนะครับเพราะเราก็ต้องมีความละเอียดรอบคอบนะแต่ว่าวันนี้เมื่อมีการดำเนินการกับชุดทำงานเรานะครับนะเราก็ต้องต้องดูว่าเอ๊ะอันไหนถูกอันไหนผิดนะครับนะแต่ว่าเหมือนกันการค้นบ้านผมก็เพื่อจะให้ผมเสียเครดิตก็ไม่เป็นไรนะผมก็แสดงผมก็แสดงความบริสุทธิ์ใจไปแล้วนะครับก็ให้ค้นทุกหลัง
ท่านครับเห็นมีกระแสข่าวด้วยครับว่าที่บ้านอะมีการจ่ายค่าไฟมีคนจ่ายค่าไฟที่บ้านให้นู่นนี่นั่น
คืออย่างนี้ผมต้องเรียกว่าไอ้คนจ่ายค่าไฟก็ไม่ใช่ก็คือคนจ่ายค่าไฟก็คือเป็นลูกน้องผมนะผมก็โอนผมก็ให้เงินเราเป็นรองผบเราจะมานั่งจ่ายได้ไงเราก็ให้ให้เด็กเอามึงไปจ่ายไปจ่ายมันมันไม่กี่ตังค์เองนะค่าไฟก็หมื่นกว่าบาทเองนะครับมัน มันมันคำคำว่าจ่ายค่าไฟบ้านผมมันผมไม่ได้ให้เจ้าของเว็บพนันมาจ่ายให้ถูกไหมครับนะเออถ้าถ้าถ้ามีเส้นเงินเข้ามาที่ผมเป็นสิบล้านยี่สิบล้านหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือห้าล้านเอออย่างนี้ว่าไปอย่างหนึ่งแต่การจ่ายค่าไฟเนี่ยเออเหมือนเหมือนผมเป็นรองผบผมไม่มีเวลาหรอกนะครับผมก็ให้ลูกน้องไปจ่าย นะครับเออก็ให้ลูกน้องไปจ่ายลูกน้องมันไปจ่ายก็มันก็ไปจ่ายค่าไฟแทนเราแค่นั้นเอง
ท่านท่านครับมีการปรากฏภาพท่านที่แชร์ในโซเชียลที่มีการอยู่กับเจ้าของเว็บพนันคนหนึ่งในงานเลี้ยงอะไรครับท่านครับตรงนี้
คืออย่างนี้นะครับผมก็ต้องเรียนนิดนึงว่าเอ่อไอ้เรื่องนี้ผมรู้มานานแล้วนะครับว่ามันมีการเอาภาพไปดิสเครดิตผมตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่าผมก็เฉยๆคือผมต้องเรียนว่าวันนั้นเนี่ยมันเป็นวันเลี้ยงเลี้ยงลูกน้องนะครับเลี้ยงเอ่อผมก็ถือโอกาสเลี้ยงลูกน้องไปในตัวแต่ว่าเอ่อใครจะเอาใครมาผมก็ไม่รู้นะครับเอา ส่วนผู้หญิงคนดังกล่าวเนี่ยผมเรียนว่าผมไม่รู้จักและผมก็ไม่ไม่มีความเชื่อมโยงไม่มีการติดต่อไม่มีเบอร์โทรศัพท์นะครับนะเพราะฉะนั้น ก็ต้องเหมือนที่ผมเรียนนะครับว่าเราเป็นตำรวจนะครับนะเเราเปิดผมนี่เป็นคนเปิดตัวแล้วใครเข้ามาก็เข้ามาหาได้หมดนะครับแต่ว่าถ้าทำผิดเมื่อไหร่ก็ต้องขออนุญาตจับมันก็มีแค่นั้น
ท่านครับมีมีภาพบางภาพที่เป็นลูกน้องคนสนิทของท่านไปหนึ่งมีภาพนั่งกอดกับผู้หญิงคนดังกล่าว
นะครับ อ่านี่นะผมผมเห็นแล้ว อันนี้ ก็ต้องตอบให้ได้ว่าเฮ้ย ลูกลูกน้องก็ต้องไปตอบให้ได้ว่าเฮ้ยคุณเสนียเขาเนี่ยคุณเกี่ยวพันกับเขาแค่ไหน ใช่ไหมครับเออมันไม่ใช่หน้าที่ผมที่ต้องต้องต้องไปตอบคืออย่างนี้เราไม่มีสิทธิ์รับรู้หรอกว่าลูกน้องเราไปทำอะไรมาบ้างถูกไหมครับแต่ว่าถ้าลูกน้องเราทำไม่ดีก็ต้องดำเนินคดี นะครับแต่ว่าเราเนี่ยเอ่อต้องต้องยืนตัวตรงนะต้องเป็นแบบอย่างให้กับลูกน้องนะครับคือคือถ้าลูกน้องนิ้วไหนร้ายก็ต้องตัดนะอ่านิ้วไหนร้ายก็ต้องเอาทิ้งไปนะครับมันก็มีแค่นี้
มีความผิดปกติกับลูกน้องมา เพราะค่อนข้างจะสนิทสนมกันนะครับไม่ก่อนหน้านี้มีรู้มาบ้างไหมครับ
เรื่องเรื่องนี้ใช่ไหมฮะ
เรื่องนี้ครับ
เรื่องนี้มันก็มีมีรู้อยู่แล้วว่ามันมีการไปไปไปตรวจเช็คไปอะไรต่างๆผมรู้อยู่แล้วนะครับนะแต่ว่าแต่เพียงแต่ว่าผมก็เรียนตรงผมไม่ได้ไปสนใจนะเพราะถือว่าเออมันเป็นเรื่องของของเด็กๆก็ว่าไปนะเอ่อเด็กๆทำงานเอ่อจะไปขัดแย้งกันหรือไม่ขัดแย้งว่าไปแต่ว่าวันนี้มันลามมาถึงผม ถูกไหมมันลามมาถึงผม
รู้สึกท้อแท้ไหมครับท่านท่านทำหลายคดีจนมันเหมือนกับเป็นเด่นสุดใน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 ตลอจะท้อแท้ไหมครับท่าน
อ่า ผมไม่ได้ท้อแท้ถามว่าวันนี้เราเรายึดหลักว่าเราทำงานให้ประชาชนเราทำงานให้สังคมนะครับผมก็ยังยังออกมาทำงานตามปกตินะฮะคือถามว่าการเป็นนักเรียนร้องตำรวจเขาก็มีอุดมคติแล้วว่าอดทนต่อความเจ็บใจนะครับไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบากนะครับเพราะฉะนั้น เราถูกหล่อหลอมมาเป็นแบบนี้เราก็ต้องรับแรงเสียดทานให้ได้นะครับนะถ้าถ้าเราถ้าเราคิดจะอยู่นิ่งๆเฉยๆเราก็ไม่ต้องไปทำอะไรเลยก็อยู่รอเก็บเนื้อเก็บตัวนะครับนะแล้วก็รออาวุโสไป
สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้เนี่ยจะกระทบกับกับงานกับคดีที่ท่านทำมาก่อนหน้านี้ไหมครับที่มีการปราบเว็บพนันออนไลน์มีการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างเงี้ย
นะ ก็ก็ไม่กระทบอะครับเพราะว่าผมก็ยังมีอำนาจหน้าที่ทำตามปกตินะครับผมก็ยังไปจับอยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าคือวันนี้มันผมไม่ได้มีความผิดนะครับนะมันยอมรับว่าเป็นลูกน้องใกล้ตัวผมโดนนะครับแต่ลูกน้องก็ต้องมีพิสูจน์ให้ได้นะครับวันนี้ ตราบใดก็ตามนะครับที่มันเป็นการแจ้งข้อกล่าวหาผมนี่จะพูดจะสื่อตลอดเวลาว่าตราบใดก็ตามที่ศาลยังไม่พิพากษาถึงที่สุดถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นเหมือนกันนะครับวันนี้เราต้องให้ความเป็นธรรมทุกคนนะครับลูกน้องก็ต้องไปต่อสู้คดีเอานะคุณก็ต้องไปชี้แจงให้ได้ว่าไอ้เส้นเงินที่มันมาที่คุณเนี่ยคือเส้นเงินของอะไร นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ไอ้เส้นเงินพวกนี้เนี่ยมันไม่มีมาเกี่ยวกับผมหรอกเพราะผมไม่เคยโอนเงินไปให้ใคร นะครับผมก็ใช้จ่ายค่าไฟก็ให้เหล็กไปจ่ายนะครับนะมันมันเรื่องปกติผมว่านะครับ
ตอนนี้มือทำงานแต่ละคนถูกจับกุมหมดแล้วตอนนี้ท่านดำเนินการไงต่อครับหลังจากนี้
คือเดี๋ยวเขาก็ประกันตัวมานะครับก็ประกันตัวมาก็ต้องสู้คดีไปก็เหมือนมันก็เหมือนผู้การชลบุรีต่างๆนะครับเขาก็ประกันตัวมาเขาก็ทำงานปกตินะครับก็ต้องพิสูจน์ความบริสุทธิ์ไปนะครับนะก็ไอ้คดีก็ต้องทำกันต่อคดีไหนยังรับผิดชอบอยู่ก็ต้องทำกันต่อนะครับนะอ่า
แล้วตามข้อมูลหัวหน้าชุด พี ซี ชุดที่ห้าเนี่ยครับที่เป็นหัวหน้าชุดจับกุมในวันนี้บอกว่าตำรวจทั้งแปดนายเนี่ยมีพฤติกรรมเป็นหัวหน้าเป็นเจ้าของเว็บไซต์พนัน
อืมก็
ประเด็นนี้มองยังไงครับ
คืออย่างนี้ วันนี้การที่เขาไปให้การอย่างนี้เขาไปให้สัมภาษณ์ได้นะครับแต่ต้องดูว่าการไปไปพูดอย่างเงี้ยมันกระทบสิทธิ์ของเขาไหมเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่า อันนี้มันอยู่ขั้นตอนการแจ้งข้อกล่าวหานะครับนะแต่ว่าตราบใดก็ตามที่ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ ไม่มีการดำเนินคดีไม่มีไม่มีศาลพิพากษานะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ก็ต้องว่าไปตามกระบวนการพยานหลักฐานนะครับนะ
ท่านมองว่าเป็นใบสั่งจากใครไหมครับเพราะว่าช่วงเช้าค้นบ้านช่วงบ่ายผู้อดีตผู้การชลบุรีก็จะไปแจ้งความท่านกลับเลยครับ
ก็มันก็เป็นขั้นเป็นตอนนะครับมันก็เป็นขั้นเป็นตอนนะครับมันคือมันก็มีการตระเตรียมการเอาไว้นะครับนะอ่าซึ่งผมทราบมาหลายวันแล้วนะครับมันก็มีการตระเตรียมการเอาไว้แต่ไม่เป็นไรเราก็ต้องพร้อมรับกับสถานการณ์ในแบบนี้นะครับวันนี้เรารู้ว่าเรากำลังดำเนินคดีใครอยู่นะครับอ่าแล้วใครเกี่ยวพันกับใครอยู่นะครับก็เข้าใจได้นะครับนะแต่ว่าเอ่อเราก็ต้องตั้งอยู่ในหลักของเอ่อของความเป็นธรรมของการทำหน้าที่อย่างเอ่อโปร่งใสนะครับ
เมื่อช่วงเช้าตอนที่ตำรวจนำกำลังเข้าไปมีทั้งคอมมานโดมีทั้งตำรวจเยอะแยะเข้าไปที่บ้านท่านรู้สึกเป็นไงบ้างครับตกใจเลยไหมฮะ
คือ อย่างนี้ผมก็มองว่ามันเกินกว่าเหตุนะครับเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นบ้านผมเองนะครับแล้วผมก็ไม่ได้ไปหนึ่งข้อแรกผมไม่มีคดีนะครับนะ แต่ว่ามันก็ธรรมชาติก็ต้องการให้ผมเสียชื่อเสียงนะครับอ่ามันก็ธรรมชาตินะครับนะอ่านะครับ
อันนี้ถ้าเรารู้ว่าใครเป็นคนตั้งใจดิสเครดิตนี่จะมีการฟ้องกลับไหมคะ
คืออย่างนี้เเราเราจะไปบอกงานไม่ได้ก่อนนะเราเราต้องดูว่าไอการปฏิบัติของเขาเนี่ยมันถูกไหมนะอย่างเช่นการไปขอหมายเนี่ยก็ไม่ได้บอกศาลเป็นบ้านผมนะครับอันนี้มันก็ ผิดปกติอยู่แล้วแหละนะครับนะเพราะว่าการขอหมายต้องบอกด้วยว่าเป็นบ้านใคร นะครับนะเป็นบ้านใครจะค้นบ้านผมก็ต้องบอกเป็นเป็นบ้านของผมแต่ว่าอันนี้ไม่ได้บอกเป็นบ้านผม นะครับศาลก็ไม่รู้ว่าเป็นบ้านของผมนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นบ้านผู้ใหญ่ระดับรองผบเนี่ยผมก็มั่นใจว่าศาลเขาไม่ออกหมายค้นหรอกนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นขบวนการนะครับนะที่ดิสเครดิตกันทั้งหมดนะครับ
ห้าหลังที่เข้าค้นเมื่อเช้าในเป็นชื่อใครครับท่านครับ
ก็เป็นชื่อชื่อญาติผมทั้งหมดนะครับนะเพราะว่าผมเป็นคนสงขลา นะครับนะ
เป็นชื่อคนเช่าซื้อเป็นคนซื้อเลยใช่ไหมครับเป็นเจ้าของบ้าน
อ่า ใช่เป็นเจ้าของบ้านตัวจริงครับ
แต่ท่านพักที่นั่นอยู่แล้วเขาเขาท่านพักหลังไหนครับหลังที่เขา
ผมพักอยู่หลังหลังกลางอะครับ
เขาเขาคนหลังนั้นเลยไหมครับท่าน
นะ ค้นหลังนั้นครับ
ตอนที่เขาไปค้นเนี่ยครับเขาไม่ได้มีการนำอะไรไปตรวจสอบนะครับท่านครับเท่าที่ทราบเท่าที่เห็นนะครับที่พาตรวจค้นนะครับ
ค้นหลังนั้น ก็ไม่มีครับเพราะว่ามันมันไม่ผมก็แสดงให้ทุกห้องมันก็ไม่มีของผิดกฎหมายอะไรในห้องผมในบ้านผมนะครับมันก็มีแต่ข้าวของเครื่องใช้ธรรมดา
แสดงเมื่อเช้าไม่เจอเอกสารไม่เจอสิ่งกฎหมายอะไรเลยในบ้าน
ไม่มีไม่มีครับไม่มีครับเอ่อมันก็ผมผมไม่มีอะไรนะครับ
เมื่อเช้ามีการจับกุมลูกน้องภายในบ้านบ้างไหมครับท่าน
มีการจับกุมลูกน้องเอ่อที่เป็นตำรวจนะเป็นตำรวจที่ที่วิ่งงานให้ผมอ่ะนะเป็นตำรวจที่ขี่มอเตอร์ไซค์วิ่งงานเป็นตำรวจชั้นประทวน
ข้อหาอะไรคะ
แล้วก็ ฮะอืม
ข้อหาอะไรคะ
ก็จับกุมข้อหาเรื่องเว็บพนัน นะ
จนถึงตอนนี้ได้รับคำชี้แจงจากลูกน้องบ้างหรือยังคะ
อย่างอย่างตอนนี้ลูกน้องเขาอยู่ระหว่างการส่งตัวไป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 ที่ศาลนะเพื่อจะไปประกันที่ศาลนะครับ
ท่านมีผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองไทยหรือว่านายตำรวจไทยโทรมาให้กำลังใจหรือว่าพูดคุยอะไรเป็นการส่วนตัวบ้างไหมครับ
ครับผม ก็เยอะเยอะครับเยอะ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 ครับ
เห็นล่าสุดทางนายกรัฐมนตรีก็ตั้งกรรมการตรวจสอบเรื่องนี้แล้ว
ครับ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 
มีความกังวลไหมคะ
ท่านคะ ตอนนี้ท่านรู้สึกยังไงบ้างไหมคะว่าในชีวิตของท่านทำไมเจอเรื่องแบบนี้มาถึงแล้วสองรอบอะค่ะ
ก็มันก็ประสบจากการทำงานนะครับนะการเราทำงานเยอะทำงานให้ประชาชนมันก็ต้องดูแบบนี้แหละนะแต่ว่าเราจะเลือกยังไงในเส้นทางเราจะเลือกเราไม่ทำเลยหรือเปล่าล่ะนะครับถ้าแล้วถ้าเราไม่ทำเลยแล้วใครจะทำอ่ามันต้องคิดอย่างนี้นะครับนะแล้วแล้วองค์กรมันจะพังจะเสียหายนะครับนะเพราะฉะนั้นนะ
ท่านครับท่าน ผบตรเข้าเรียกเข้าไปชี้แจงหรือเปล่าหรือว่าทางนายกเรียกไปชี้แจงบ้างไหมครับเรื่อง
ยังยังครับยังครับยังครับ
กำหนดกำหนดที่จะเข้า
ถ้าเรียกก็จะเข้าไปชี้แจงใช่ไหมครับท่าน
กำหนดที่จะเข้าประชุมที่สภาท่านยังคงจะไปประชุมอยู่ไหมครับ
ครับ อ๋อไม่ไม่ผมไม่ไปแล้วเดี๋ยวผมจะไปประชุมที่ตรตอนช่วงบ่ายนะครับเมื่อเช้าผมเคลียร์นู่นเคลียร์นี่อยู่นะครับ
ท่านพร้อมชี้แจงนายกเลยใช่ไหมครับ
พร้อมพร้อมครับพร้อมพร้อมเพราะผมก็ไม่มีอะไรที่ที่ที่ผิดปกติที่ผิดอยู่แล้วนะครับ
ยืนยันว่าบริสุทธิ์ใจใช่ไหมครับเรื่องนี้
ผมบริสุทธิ์ใจนะครับแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะมันไม่มีอะไรที่มันเกี่ยวกับผมอะนะครับผมก็ทำงานมานานแล้วถ้าถ้าถ้าผมมีก็คงจะมีไปนานแล้วมันไม่ใช่มีแค่วันนี้นะครับนะ
ประชุมช่วงบ่ายที่ตลอนี่ประชุมเรื่องอะไรคะ
เอ่อผมประชุมเอ่อเรื่องเอ่อเรื่องนิติวิทยาศาสตร์นะครับของสำนักงานพิสูจน์หลักฐานนะครับ
ท่านขออนุญาตด้วยความเคารพครับท่านสงสัยไหมครับวิเคราะห์ว่าทำไมมันถึงมันเกิดเอาช่วงนี้
ก็เหมือนที่ผมบอกว่ามันเป็นการเมืองในตรนะครับนะมันเป็นการเมืองในตรนะครับเพราะปกติถามว่าทำไมตั้งนานมันไม่เกิดมันก็มาเกิดช่วงนี้นะครับนะ
แสดงว่าน่าจะเกี่ยวกับการชิงตำแหน่งเก้าอี้ผบตรใช่ไหมคะ
ก็อันนี้ให้สื่อไปคิดเอาเองนะ <laughs> ไม่ตอบ
ท่านครับการมาค้น
ถ้าจะเจอถ้าเจอผบวันนี้จะพูดกับผบว่ายังไงบ้างคะ
ก็ก็ก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับก็ผบท่านก็คุมชุดนี้อยู่นะครับนะก็ก็เราก็ไม่ว่ากันนะครับนะเราไม่ว่ากัน
ท่านครับการมาค้นบ้านในวันนี้มันไม่เจอสิ่งของผิดกฎหมายอย่างที่ท่านบอกครับท่านจะมีการดำเนินงานต่อดำเนินการต่อไปยังไงกับตำรวจชุดที่เข้ามาบ้านในวันนี้นะครับ
ก็เดี๋ยวก็ไปไล่ดูนะครับวันนี้ผมก็ก็ตั้งทีมกฎหมายแล้วนะครับนะก็เดี๋ยวไล่ดูก็ดำเนินคดีไปถ้าถ้าผิดก็ต้องดำเนินคดีนะครับนะก็ เอ่อคือก็ผิดก็ต้องดำเนินคดีไปครับเพราะเราก็ต้อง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 เรียกเอ่อความเป็นธรรมคืนให้ตัวเราเองนะครับ
ท่านในใจท่านทราบใช่ไหมครับว่าในใจท่านมีแน่นอนว่าต้องมีคนสั่ง มีใช่ไหมครับ
ผมรู้ผมรู้นะ
ตัวตัวท่านวันนี้จะไปลงบันทึกประจำวันที่สนทุ่งสองห้องไหมครับหลังที่มีการมาเข้าค้นตรวจตรวจค้นเข้าบ้าน
อ๋อไม่ไม่ผมไม่ต้องลง
ครับ
นะครับก็ผมเซ็นในหมายค้นไปแล้ว
ครับ
นะครับตัวผู้ทำการตรวจค้นต้องไปลงที่วัน
ครับ
อันนี้เป็นเป็นอันนี้เป็นเป็นระเบียบ
ครับหลัง
นะครับ
ท่านคะตั้งแต่คดีของเป้กับผู้การชนนะเขาก็เคยออกมาบอกว่ามีการจ่ายค่าเคลียร์ให้กับบิ๊กตำรวจจอจาน
จากนี้
อันนี้เขาก็เลยมาโยงว่ามันจะเกี่ยวกับอันนี้ด้วยหรือเปล่า
คือผมทำคดีเนี่ยไม่มีใครเคลียร์ผมได้หรอกนะครับนะเออเพราะเพราะผมไม่ได้คนอย่างนั้นนะครับนะเออก็ก็เออมันไม่มีการเคลียร์หรอกคือถ้าถ้าเคลียร์ผมไม่ออกหมายจับเยอะขนาดนี้นะครับนะ
เห็นล่าสุดวันวันที่ยี่สิบเจ็ดอัจฉริยะเขาจะออกมาแฉหลักฐานเกี่ยวกับท่านด้วยนะคะ
ครับครับก็ไม่เป็นไรก็ก็แฉก็แฉไปนะครับนะเอ่อถ้าถ้าไม่ใช่ความจริงเราก็ต้องดำเนินคดีกลับไปนะครับนะอ่านะซึ่ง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 วันนี้ผมก็ให้ทนายไปฟ้องคุณอัจฉริยะอยู่แล้วที่ศาลอาญานะครับนะวันนี้ก็ไปฟ้องคุณอัจฉริยะอยู่แล้วที่ศาลอาญานะครับ
ข้อหาอะไรครับ
ก็ก็หาเรื่องเรื่องเรื่องหมิ่นประมาทเรื่องดูหมิ่นต่างๆนะครับนะนะเพราะเพราะท่านถ้าอะไรไม่จริงเราก็ต้องไปต่อสู้นะครับนะเออ เออเพราะฉะนั้นเราจะไปอยู่เฉยไม่ได้นะครับนะเออ
ท่านถอดใจจะเป็นแคนดิเดตผบวันที่สองสามวันนี้ไหมฮะ
คือเรื่องผบเป็นเรื่องของท่านนายกนะครับเราไม่มีสิทธิ์ไปเอ่อไปทำอะไรหรอกครับนะเป็นเป็นเรื่องของท่านนายกรัฐมนตรีกับในที่ประชุมของกตรนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีหน้าที่ทำหน้าที่ให้ดีแล้วกันนะครับนะ
ถ้าวันนี้สังคมให้กำลังใจท่านเยอะท่านอยากจะบอกชี้แจงอะไรกับสังคมเพิ่มเติมไหมครับ
คือก็ต้องเรียกว่า วันนี้มันก็มี ทั้งลบทั้งบวกนะครับนะแต่ว่าในการทำหน้าที่เนี่ยผมก็ต้องทำหน้าที่อย่างปกติต่อไปนะครับนะแต่ถ้า ถ้ามีพยานหลักฐานถึงผมก็ต้องมาดำเนินคดีผมนะครับนะเราก็ต้องสู้ข้อหาไปแต่วันนี้ยังไม่มีพยานหลักฐานอะไรที่มาดำเนินคดีผมผมยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับแต่เพียงแต่ว่า เขาเข้าค้นบ้านการค้นบ้านเนี่ยก็เหมือนที่ผมเรียนไปนะก็เป็นการดิสเครดิตแค่นั้นเองนะครับก็ไม่เป็นไรนะการจับลูกน้องต่างๆก็ลูกน้องคนไหนทำดีก็ต้องเอ่อก็ต้องต่อสู้คดีได้
ท่านมองว่าควรที่จะมีการสะกิดมีการบอกกล่าวกันเป็นภายในกันก่อนไหมครับท่าน
ก็ก็เอ่อเรื่องเรื่องนี้ผมต้องเรียกว่าเรื่องนี้มันมีการเตรียมการไว้นานแล้วนะครับนะอ่านะผมก็พอรู้ว่าเราอยู่แล้วนะครับนะแต่ก็ไม่ว่ากันนะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็ใช้สิทธิ์ไปตามกระบวนการของกฎหมายนะครับนะ
โอเคครับ
โอเคนะโอเคครับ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 
อันนี้มันประชุมอะไรต่อ
ไม่เสียกำลังใจใช่ไหมพี่โจ๊ก
ไม่เสียไม่เสีย
ไม่เสียนะครับ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวไปไป
พี่ประชุมนี้ก่อน
เดี๋ยวไปตรงนี้ก่อน
อ๋อประชุมเรื่องอะไรเนี่ย
ไม่รู้จริงผมผมผมไม่รู้ ไม่เคย ก็นั่นแหละแล้วไปร้องเพลงผมไม่รู้ว่าใครร้องด้วย
ไม่รู้ว่าเป็นเขาด้วยใช่ไหม
อ่าไม่รู้
คือตัวพี่เองก็ไม่ได้รู้จักกับกับกับตัวของไอ้ชื่ออะไรนะมินนี่ใช่
น้องสุรเชษฐ์ มินนี่
ไม่
ไหม
นานยังงานงานเลี้ยงนานยังคะพี่
รู้จักผม โอ้นานนะเรียน
ประมาณปีที่แล้วไหม
ก่อนที่เขาจะถูกจับ
อ่าใช่ใช่ใช่ปล่อยผู้จับ
อืมตอนนั้นเขาบอกว่าเป็นงานเลี้ยงอะไรอะ
คือเป็นงานเลี้ยงผมก็เลี้ยงลูกน้องเออลูกน้องที่ไปช่วยงานศพพ่อนะผมเลี้ยงลูกน้องไปช่วยงานศพพ่อเด็กมันเหนื่อยกันนะครับแต่ใครพามาเราก็ไม่รู้นะเออนะครับ
อืม
โอเคนะ
ครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
พูดว่าอะไร เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้รู้จักกับมินนี่